มาดูนะครับเจ้าตัววิทยุนะฮะของ ตัว Yaris Smart นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นวิทยุขนาด 8 นิ้วนะครับ วิทยุของเจ้าตัว Yaris ตัวใหม่นี้นะครับก็จะมี3หน้า3ขนาดเลยนะฮะมี 7 8 9 นะครับ8เนี่ยอยู่ในรุ่น Smart 7 อยู่ในรุ่น Sport 9 นิ้วเนี่ยจะอยู่ในรุ่นของ Premium กับตัวท็อปนะครับ มาดูกันหน่อยนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะฮะในส่วนของตัวหน้าจอเนี่ยต้องบอกเลยว่าความกว้างมองสบายตาดีนะครับตัวของฟังก์ชันตัวนี้ก็จะมีเรื่องของการตั้งนะครับพื้นหลังนะครับของตัววิทยุให้นะครับพอเราสตาร์ทรถออกมาแล้วนะครับปิดหน้าจอก็ได้นะครับถ้าต้องการจะปิดนะครับกดเปิดตัวนี้นะฮะ นี่ปิดวิทยุก็ได้ครับตัวนี้ power ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เปิดนะครับกดซ้ำที่คือปิดนะครับ ตัวนี้ครับ wallpaper สามารถที่จะเปลี่ยนได้นี่ สวยมากเลยนะครับตัวนี้ กดกลับไปครับ มาดูการตั้งค่ากันหน่อยดีกว่านะฮะเพิ่ม wallpaper ได้นะครับ ในส่วนของตัวการตั้งค่านะครับก็ตัวนี้ครับอันดับแรกเลยคือเรื่องระบบนะครับมีให้เลือก 5 ภาษานะครับก็คือภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับ <laughs> มีอินโดนีเซียด้วย <laughs> นะครับผมมือไปโดนแล้วก็มีมาเลเซียด้วยนะครับแล้วก็เวียดนามนะฮะ เป็นภาษาไทยนะครับเสร็จแล้วเนี่ย การตั้งค่านาฬิกานะครับก็เลือกได้ว่าจะเป็นแบบ24ชั่วโมงหรือว่าเป็น AM PM ก็ได้นะครับวันเดือนปีนะครับแสดงเวลานะครับตั้งค่าอัตโนมัติให้นะครับมือไปโดนนะครับ ในส่วนของตัวนี้ครับถ้าตั้งเป็น24ชั่วโมงก็ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นเห็นไหม10:48แล้วตอนนี้ปักไลฟ์อยู่นะครับ แสดงเวลา on อยู่นะฮะวันเดือนปีโอเคการตั้งเขาเรียกว่าลำดับการตั้ง นะครับการแสดงผลนะฮะ ในส่วนตัวนี้ฮะจะมีบลูทูธด้วยนะครับก็มีการ เขาเรียกว่าสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ต่อ Android Auto หรือว่า Apple CarPlay ก็ได้นะครับ ถัดมานะครับผมอันนี้เสร็จแล้วนะครับเรื่องของการตั้งค่านาฬิกา เขตเวลาก็อันนี้ครับก็ไม่รู้คืออะไรนะเอานี้แล้วกันฮะค่าโรงงานแล้วกัน <laughs> เวลาออมแสงก็คือเขาเรียกว่าจะมีการพักในส่วนของตัว หน้าจอด้วยนะครับ นี่ปักออนไว้แล้วกันนะฮะแต่ถ้าใครต้องการให้หน้าจอสว่างตลอดเวลาก็ไม่ต้องพักก็ได้นะครับ อันนี้คือชื่อของตัว เครื่องเสียงอันนี้นะฮะเป็นคามัลติมีเดียนะครับก็คือชื่อเดิมนั่นเองนะฮะ คีย์บอร์ดนะครับก็คือแบบแรกแล้วกันเนอะแบบโรงงานแล้วกันเนอะไม่ต้องเปลี่ยนมาหรอกนะครับ โอเคอันนี้คือระบบนะฮะเอายังไม่หมดเลื่อนขึ้นไปครับ reset ก็คือการตั้งค่า reset ค่าโรงงานนั่นเองนะฮะนี่ครับล้างข้อมูลทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนของตัวเกี่ยวกับตัวนี้ก็เป็นอันนี้เป็นข้อมูลของตัว ซอฟต์แวร์ของตัววิทยุนะฮะ audio กันบ้างดีกว่านะครับ ตัวนี้ก็จะมีเรื่องของการตั้งค่านะครับ การตั้งค่าเสียงต่างๆนะครับเอฟเฟกเสียง ลองเข้าไปดูหน่อยนะครับ นี่ฮะ เลือกได้แบบต่ำนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าแบบตั้งค่าปกติมาแล้วกันนะครับ รูปแบบเสียงปุ่มนะครับ ก็ ปิดเสียงนั่นเองนะฮะนี่เห็นไหมเสียงไม่ดังแล้วนะครับเลื่อนขึ้นไปครับ ระบบ เสียงโทรศัพท์โอเคไอระดับเสียงนะครับ ระดับเสียงโอเค ก็คือตัวนี้จะเป็นเรื่องของการตั้งค่านะครับ การตั้งค่าของตัวระดับเสียงต่างๆนะครับ เสียงรีเซ็ตระบบนะครับ โอเค ตัวนี้เรื่องของการตั้งค่าเสียงหมดเลยนะฮะ การแสดงผลนะครับทีมโอเค ตัวนี้ก็คือทีมก็คือตัวพื้นหลังของตัวหน้าจอวิทยุนี่แหละนะครับ มีให้เลือก 3 แบบนะครับ widget นะครับ โอเค การแสดงผล wallpaper โอเค เราเลือก โอเค เราไม่ได้เลือกไว้ เอาเราเลือกค่าเริ่มต้นไว้นะครับ โอเค การแสดงผลเอฟเฟกต์การเคลื่อนไหว โอเค เปิด การปรับ โอเค ตัวนี้คือ ต้องบอกว่าเขาเรียกว่า display แล้วกันนะฮะ display ของเจ้าตัว หน้าจอตัวนี้นะครับ ลูกค้าท่านในเนี่ย จะต้องถามบอกว่าdisplay สามารถจะตั้งค่าความสว่างความคมชัดได้ตรงไหนนะครับ ก็คือได้จากตัวนี้นะฮะ นะครับ นี่คือ phone mirror นะครับ นี่คือทั่วไปก็คือถ้าเราตั้งตรงนี้ให้มันเพิ่มขึ้นก็คือมันจะสว่างมากขึ้นนะครับ อันนี้อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ เพราะว่าเราอยู่ในที่ที่สว่างอยู่แล้วนะครับ ต้องไปอยู่ตอนกลางคืนนะก็จะรู้สึกว่ามันมีความสว่างมากขึ้นนะครับ กดกลับตัวนี้นะฮะ โอเค ก็คือการปรับภาพนะครับของตัวนี้นะครับ บลูทูธนี่คือการเชื่อมต่อบลูทูธแล้ว คือตัวนี้เนี่ยเมื่อเรากดบลูทูธปุ๊บเนี่ย ตัวหน้าจอนะครับก็จะสแกนค้นหาให้เลยนะครับ โดยการ จะค้นหาให้ทั้งหมด5สามารถ จำได้ 5 เครื่องนะฮะ โดยเราก็มาดูอีกทีหนึ่งว่า เครื่องเราที่เปิดบลูทูธไว้อะ คือชื่อไหนนะครับ ของตัวโทรศัพท์ของเรานะครับ โอเค หมดแล้วนะฮะ โอเคนะครับ ตัวนี้ก็จะมีระบบสั่งการด้วยเสียงด้วยนะครับ ซึ่งเป็นฟังก์ชันภาษาอังกฤษเนาะนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ ตามรูปเลยนะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยสามารถจะลิงก์ได้กับเจ้าตัวนี้ครับ นี่multifunction ที่พวงมาลัยนะครับ เปลี่ยนโหมดนะครับ เปลี่ยน channel เพิ่มเสียงลดเสียงได้นะครับ จากตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวบักจะมาลองเสียบนะครับในส่วนของตัว Apple CarPlay ดูนะครับว่าพอเสียบแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ช่องเสียบ USB นะครับของเจ้าตัวจอตัวนี้นะฮะจะอยู่ที่พักแขนตรงนี้นะครับ ด้านในนะครับ เปิดขึ้นมาปุ๊บจะเจอตัวนี้นะฮะ เอา USB มาเสียบนะครับ แล้วก็เสียบกับมือถือของเรานะครับ ที่รองรับระบบ Apple CarPlay เหนือ Auto นะครับ เงื่อนไขของเขาก็คือสายของเจ้าตัว ที่เรามาเสียบเนี่ยจะต้องเป็นสายแท้นะครับ เท่านั้นนะฮะ ไม่งั้นมันจะไม่ขึ้นฟังก์ชันให้นะครับ โอเค เดี๋ยวปักจะลองเสียบดูนะครับตอนนี้ปักก็เอาสาย USB นะครับ มาเสียบตรงช่องที่พักแขนแล้วนะครับจากนั้นก็ มาดูที่มือถือของเรานะว่า ฟังก์ชัน CarPlay นะครับว่าเราเปิดฟังก์ชัน CarPlay ไว้ไหมนะครับ ถ้าเปิดไว้ก็พอเสียบปุ๊บนะครับก็จะเสียบไปเลยนะ เสียบนะครับ ปั๊บเข้าไปแล้วนะฮะเสร็จแล้วเนี่ย มือถือเราก็จะโหลดนะครับ แป๊บหนึ่งนะฮะ แล้วก็นี่ครับที่จอก็จะมีขึ้นมาถามว่าคุณจะใช้ฟังก์ชัน CarPlay ไหมนะครับเราก็กดใช่เลยครับ ใช้ฟังก์ชัน CarPlay เลยครับ ปึ๊บเสร็จแล้วเนี่ย ตัวนี้ก็จะถามมือถือเราก็จะถามขึ้นมาว่าอนุญาตไหมเรากดอนุญาตเลยครับ ปึ๊บนะฮะ เสร็จแล้วครับหน้าจอเราก็จะขึ้นฟังก์ชันนี้มาเลยครับที่เป็นฟังก์ชัน CarPlay นั่นเองครับ ข้อดีของเขาก็คือว่าเวลาเรากดหาแผนที่จากมือถือเรานะครับ ก็จะไปขึ้นที่หน้าจอตรงนี้นะครับ แล้วก็พูดรวมถึงเรื่องของเพลงด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับนี่ฟังก์ชันต่างๆนี้นะครับ แล้วก็โทรศัพท์ด้วยนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะมีฟังก์ชันค่อนข้างเยอะนะครับ ในการ support เรานะครับในส่วนตัว Apple CarPlay ตัวนี้นะครับ Android Auto ก็ทำคล้ายๆกันแบบนี้นะครับ ก็คือนำสายนะครับ USB ของแท้นะฮะมาเสียบกับตรงนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็เสียบกับเครื่องเรานะครับ แค่นี้เองนะฮะ แล้วก็กดใช้งานกับ Android Auto แค่นี้เองครับ โอเคครับ วันนี้ก็รีวิวส่วนตัววิทยุสั้นๆ แค่นี้นะครับ ฟังก์ชันอะไรถ้าลูกค้าสงสัยยังไงครับ สอบถามมาได้เลยนะครับในคอมเมนต์นะฮะ วันนี้ขอตัวไปก่อนครับ สวัสดีครับ